สวัสดีครับสวนบุญสวนบุญยนุช ที่ตั้งอยู่อำเภอโคกเจริญตำบลโคกเจริญจังหวัดลพบุรีครับหลังโรงเรียนทะเลทองอ่านี่ผมจะให้ดูร่องรอย ลูกที่มันเน่าเสีย นี่ครับ อ่า นี่ผมได้ห่อนะห่อแล้วอะไรแล้ว แต่ว่าไม่ได้ฉีดยานะฮะ ไม่ได้ฉีดยากันเชื้อราแอนแทรคโนส อ่าโรคโรคเชื้อราแอนแทรคโนส ห่อตั้งแต่ลูกเท่าหัวนิ้วโป้มือนะครับผม ก็สุดท้ายก็ยังไม่พ้น อ่าโรคนี้ ที่เข้ามาทำลาย ผมก็เลยถามอาจารย์ ที่อยู่บ้านแพ้วว่าต้องทำยังไง ว่าจะจัดการกับปัญหาแบบนี้ยังไง ต้องขอยกความดีให้กับพี่ทรงวุฒิครับผม พี่ทรงวุฒิ จีนสมบูรณ์ ที่สวนฝรั่งอำเภอบ้านแพ้วนะครับผมที่เป็นคนบอกว่าต้องใช้ สาร ชนิดหนึ่ง ที่ ใช้กำจัด เชื้อราแอนแทรก แอนแทรกโนดเทคโนดนะครับ ถ้าออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยเพื่อนๆขออภัยด้วยนะครับ นี่ฮะ ต้องฉีดก่อน อาทิตย์ละครั้ง เพื่อจะกำจัดโรคโรคตัวนี้ ก่อนห่อครับผม นี่นี่นี่ผลของการทำ ทำแบบฝรั่งอินทรีย์ ก็จะได้ผลแบบนี้ครับนี่คือฝรั่งอินทรีย์ อ่า ก็ต้องมีเคมีบ้าง ต้องมีเคมีบ้างพี่ทรงวุฒิบอกว่าต้องมีเคมีบ้าง อ่าเป็นบางครั้งต้องใช้เคมีบ้างเป็นธรรมดา มันไม่ได้มีลูกเยอะนะครับรุ่นรุ่นแรก ผมไม่ได้มาดูแลเอง ให้พี่ๆได้ดู นี่ฮะ มันจะเป็นร่องรอยของของ ของนี้ นี่ฮะถ้ากล้องไม่โฟกัสขออภัยด้วย นี่ฮะมันเป็นอย่างนี้ ผมเด็ดทิ้งฮะ มันเป็นโรคฮะ แอนแทรคโนด เยอะมาก ที่สวนเราไม่ได้มาดูแลเอง ให้พี่ๆน้องๆมาดูแลเอง เขาไม่ได้ฉีดยาให้ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มีหลายต้นหลายลูก ที่ไม่ได้ฉีดยาสภาพก็จะออกมาอย่างนี้ นี่ครับ เป็นโรคหมดเลยครับ ต้องฉีด ต้องมีเคมีบ้าง ครับผม อันนี้ ไม่ใช่หงเป่าซือนะอันนี้เฟิ่นหงมี่ เฟิ่นหงมี่ สวยครับ ไส้เนื้อเขาจะแดง สวย เฟิ่นหงมี่จะสวยมาก เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะ ดูนิดนึง ต้องต้องต้องฉีดยา สารกำจัด เชื้อรา อันแทรคโนด อ่า ตัวนี้ให้ได้ ถ้าไม่งั้นฝรั่งเราไม่ได้กินแน่ จะเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ครับผมต้อง ต้องมีเคมีบ้างอ่านี้ดีกว่าต้องมีเคมีบ้างอ่านี่ครับ เฟิ่นหงมี่ อ่า นี่ครับเฟิ่นหงมี่ ลูกเขาสวย อ่าลูกเขาสวย เฟิ่นหงมี่ต้องฉีดเคมีบ้างมันธรรมดานะ อ่าต้องมีเคมีบ้างอ่าพี่ทรงวิทย์พี่ทรงวุฒิยินสมบูรณ์ เกษตรคนเก่งที่ทำฝรั่งกิมจูมาสามสิบปี ให้คำแนะนำผมมานะครับผมต้องมีเคมีบ้าง อ่ะลูกนี้ผมก็จะเด็ดเอาไปทานเลย นี่ครับ เฟิ่นหงมี่เดี๋ยวยังไงก็จะทำคลิปให้ดูว่าข้างในไส้มันแดงขนาดไหน อ่า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดู สวัสดีครับ